มีร้านขนมจังหวัดตรังครับทำเครปถุงเงินแห่งความโชคดี ขนมเปี๊ยะมงคลแล้วก็เค้กส้มลาวา เหมาะเป็นทั้งของฝากแล้วก็ของไหว้เลยครับ ขนมหน้าตาน่ารักที่เห็นปุ๊บก็รู้ทันทีว่าต้องใช้ในเทศกาลตรุษจีนนะครับ เปิดให้ชมแล้วก็เลือกนำไปไหว้เจ้ากันแล้วนะครับ ที่ร้านป้อนคำหวานหมู่สิบตำบลโคกหล่ออำเภอเมืองจังหวัดตรัง เป็นร้านจำหน่ายเบเกอรี่แล้วก็เครื่องดื่มของนางกฤตนันท์หรือว่าครูบูลพรหมประเสริฐอายุ สามสิบแปด ปีครับ และนายจิรพัฒน์พรหมประเสริฐอายุ สามสิบหก ปี สองสามีภรรยา ที่เขาเน้นการออกแบบตกแต่งขนมอย่างสร้างสรรค์ทุกเทศกาลนะครับปีนี้มีเครปถุงเงินแห่งความโชคดี ขนมเปี๊ยะส้มมงคลไส้ถั่วทอง ขนมเปี๊ยะซิ่วท้อ ขนมเปี๊ยะลูกพีช ขนมเปี๊ยะไข่เค็มลาวา และเค้กส้มลาวาครับ ใช้สำหรับเป็นทั้งของเส้นไหว้แล้วก็เป็นของฝากเทศกาลตรุษจีนได้เลยครับ ตัวอย่างที่ลูกค้าชอบกันมากในเทศกาลตรุษจีนปีนี้นั่นก็คือเครปถุงเงินแห่งความโชคดีอันนี้ครับด้านในจะเป็นเจแปนิสชิฟฟ่อนนะครับ เนื้อนุ่มนิ่ม สอดไส้สตรอเบอรี่ครับ แล้วก็ห่อทับด้านนอกด้วยแผ่นเครปเหนียวนุ่มจับจีบอย่างสวยงามอ่อนหวานนะครับ ท็อปปิ้งด้วยเหรียญทองแล้วก็ผลไม้สดเป็นตัวแทนแห่งความร่ำรวย และที่ร้านก็ยังมีขนมเปี๊ยะอีกหลายรูปแบบนะครับ ทั้งแบบแป้งสดนุ่มแล้วก็หนึบนะครับ แล้วก็มีขนมเปี๊ยะแบบอบนะครับ ที่ให้รสชาติต้นตำรับด้วยครับ
แล้วก็อีกเมนูหนึ่งนะคะที่อยากจะแนะนำนะคะ ก็จะเป็นตัวขนมเปี๊ยะแป้งสดค่ะ ตัวนี้เนี่ยจากเดิมถ้าเราเคยกินขนมเปี๊ยะแบบว่าที่กรอบนอกนุ่มในนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะดีไซน์ออกมาให้เป็นขนมเปี๊ยะแป้งสดค่ะ feel เวลาทานของเขานะคะ จะมีความนุ่มนะคะ แล้วก็เนื้อสัมผัสที่ละมุน เพราะว่าเราเอาแป้งสาลีนะคะ ไปผสมกับตัวแป้งโมจิค่ะ ให้เขานุ่มๆหนึบๆ แล้วก็ ด้านในเนี่ยจะเป็นไส้ถั่วทองอบควันเทียนแบบโบราณ ตัวไส้ถั่วทองเราอะค่ะ กวนจนเนียนนะคะ เนียนแบบละลายในปากเลยค่ะ แล้วก็เอามาอบด้วยควันเทียนหอมๆ เสน่ห์ของขนมไทยเนี่ยคือกะทิกับควันเทียนค่ะ ดังนั้นเวลาเราเอามาอบด้วยควันเทียนหอมๆเนี่ยเขาจะมีความเป็นขนมไทย แต่ว่าเป็นขนมไทยแบบฟิวชั่นนั่นเองนะคะ
ราคาของเบเกอรี่ขนมที่นี่ครับ เริ่มต้นลูกละ สี่สิบห้า บาท หรือว่าเอาจัดเป็น box set สวยๆนะครับ ลูกค้าก็สามารถสั่งจองล่วงหน้าได้ อย่างน้อยสัก สอง วันนะครับ จะได้ผลิตให้ทันกับความต้องการด้วยครับ แล้วก็ที่ร้านเนี่ยยังเปิดสอนทำขนมอีกถึง ยี่สิบหก คลาสด้วยกันนะครับ เพื่ออยากจะให้ทุกคนได้มีทักษะทั้งการประยุกต์นำขนมไทยแบบเดิมเนี่ยไปต่อยอดให้เป็นรูปร่างสวยๆตามเทศกาลแบบนี้ได้ด้วยครับ